เราทั้งหลายก็มารวบรวมกันสวดทำวัดเย็นสวดบทมหาจักรพรรดิ เพื่อเสริม บุญเสริมกุศลเสริมบารมีให้เกิดขึ้นในจิตนี้นะ พอถ้าจิตใจเราเริ่มมีบุญ มีกุศล มีบารมีแล้วเราก็ไม่ประมาทในชีวิต พอชีวิตนี้มันก็ผ่านไปทุกวันทุกวันล่วงเลย เกินกินชีวิตคนหมู่มนุษย์เข้าไปสู่ความแก่ ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งมวล ความมีกรรมเป็นของของตนนี่นะเรามีกรรมดีเราพยายามทำกรรมดีไว้มากๆเพียรรักษาบุญกุศลให้เต็มที่เต็มกำลัง เพราะบุญเนี่ยคือความสบายใจกุศลคือความฉลาด บารมีต้องเพียรสร้างทางอะไร ทางกายสมบัติ วจีสมบัติมโนสมบัตินี้ มีสมบัติทางใจเป็นที่ยิ่งใหญ่เป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรานี้เพราะจิตใจนี้ไม่เคยตาย เวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์เวียนว่ายตายในภพน้อยภพใหญ่ เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉาน สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์บางคนเป็นมนุษย์ก็ยังหลงอยู่ หลงในความเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆเลยไม่รู้จักวันตาย ไม่กลัวความตายไม่เวลาตายมาก็ ดิ้นรนขวนขวายสาวหาบุญหาบาปนะไม่สนใจบุญไม่สนใจกุศลตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะคนเรานี่เกิดมาเพื่อตายมีเกิดต้องมีตาย ฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกให้พุทธบริษัททั้งหลาย ระลึกถึงความตายเป็นปกติทุกลมหายใจก็ยิ่งดี เพราะอารมณ์ของพระอรหันต์อารมณ์ของพุทธเจ้า นึกถึงลมหายใจทุกลมหายใจหายเข้า ก็ตายหายใจออกก็ตายความตายมันอยู่ที่ลมหายใจของเรานี่หายใจไม่เข้าก็ตายหายใจ ไม่ออกก็ตายหายใจเข้าออกไม่เข้าไม่ออกก็ตายเพราะความตายมันอยู่ที่ลมหายใจของเรา ฉะนั้นพุทธเจ้าให้เราเห็นความตายนี่นะ ความตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอน พอชีวิตคนเราก็ผ่านวัยมา วัยเด็ก วัยกลางคนวัยชรา ผ่านวัยต่างๆมาด้วยความทุกข์ยากลำบากบากบั่นขวนขวาย ด้วยบุญด้วยกุศลที่เราได้มีชีวิตอยู่ถือว่าเรามีบุญ มีบุญมีกุศลหนุนนำให้เราได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้เจอพระอริยสงฆ์ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควร พระสงฆ์เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีจริงๆ ดีเพื่อจะดีไปสู่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ปฏิบัติตรง ตรงต่อพระนิพพานเอง พระนิพพานเป็นที่สงบระงับ ของการเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายในกามภพรูปภพนี้ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก เนี่ยเข้าสู่พระนิพพาน เข้าสู่นิโรธนิพพานนั่นเองนะ พุทธเจ้าท่านเลยให้เราพิจารณา ความอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน สัพเบสังขาราอนิจจา เมื่อใดบุคคลเห็นด้วย ปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อัฏฐนิพินดาติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานเนี่ยถ้าเราเห็นจริงๆว่า สังขารเราไม่เที่ยงจริงๆด้วยปัญญาอันชอบประกอบด้วยธรรม เราจะเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายมีการหมุนเวียน กินเข้าไปก็ถ่ายออกมา ดื่มน้ำเข้าไปก็ ปัสสาวะออกมานี่นะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงทำให้สังขารเราร่างกายอยู่ การที่เราหากินหาอยู่มันก็ลำบากพอแรงแล้ว ต้องหาเพื่อให้มันอยู่ได้นะ แต่อยู่ได้ได้ชั่วครั้งเลือกชั่วคราวในสุดก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เบียนเบนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เนี่ยพุทธเจ้าให้เราเห็นอนิจจัง เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารเหมือนที่เราสวดที่อนัตตลักขณสูตรพุทธเจ้าตัดบอกกับปัญจวัคคีย์ห้ารูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ของเรา ท่านว่าตัวท่านนั้นไม่ใช่ตัวท่านมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรา ท่านเห็นแจ้งจริงเห็นอนัตตาแจ้งจริงท่านเลยไม่มีทุกขัง ไม่มีอนิจจัง นี่แหละอารมณ์ของพระพุทธเจ้าเห็นอนัตตาเห็นความตายทุกลมหายใจ เห็นการ เวียนว่ายตายเกิดเป็นกองแห่งทุกข์เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา แต่เราทั้งหลายยังไม่เห็นอนัตตาเราก็เริ่มตั้งแต่เห็นอนิจจังก่อนไม่เที่ยงแท้แน่นอน พอเห็นไม่เที่ยงแน่นอนเราก็ เป็นทุกข์เป็นทุกข์ในการดิ้นรนแสวงหาในการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละ นี่แหละกองทุกข์เนี่ยทุกข์พอเห็นทุกข์แล้วก็เห็นธรรม เห็นธรรมคือว่าเห็นอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาติยัตดาปัญญายปัสสติเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อัฏฐนิพินดาติเดโดเคเอสัมมโควิสุทธิยาเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด เนี่ยธรรมข้อสุดท้ายสัพเพธัมมานัตตาไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วไม่ว่าบุญไม่ว่าบาป เราก็ต้องทิ้งไปสู่พระนิพพานสู่ความเป็นอนัตตาเข้าสู่นิโรธนิพพานนั่นเอง โลกุตตรธรรม9ละสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลตปามาสราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะกุกุจจะมนะอวิชชา ละอวิชชาได้มันก็ดับหมด ดับอวิชชาหมดก็ไม่มีสังขาร สังขารก็ไม่มีวิญญาณ วิญญาณก็ไม่มีนามรูป นามรูปก็ไม่มีอายตนะ อายตนะก็ไม่มีผัสสะ ผัสสะก็ไม่มีเวทนา เวทนาก็ไม่มีตัณหา ตัณหาก็ไม่มีอุปทานความยึดไว้ อุปทานก็ไม่มีภพ ภพก็ไม่มีชาติ ชาติคือการเกิดนั่นเอง การเกิดมาทุกข่าวก็เป็นทุกข์ลำไป โซกปริเทวดุขโทมนาสุปยาสาปิดุขามีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์เนี่ยพุทธเจ้าแต่ว่าปรารถนาให้มันหนุ่มอย่างเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้ อยากให้มันเด็กเหมือนก่อนก็ไม่ได้ เพราะหมุนเวียนไปสู่โลงใกล้โลงใกล้เปิดฝาโลงแง้มฝาโลงไปเรื่อยๆ เราต้องพิจารณาความตายเป็นประจำเป็นประจำ เราจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต เราจะหมั่นมาสวดมนต์มาภาวนาพิจารณาธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ ในวัดวาศาสนานี้เราเห็นวัดวาศาสนาเราก็มาทำงานด้วย เราก็เห็นว่าพระครูบาอาจารย์ท่านทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่ขาดวันละ 3-4 ครั้ง ทำไม่เคยขาดเราต้องมาน้อมมาทำอย่างน้อยวันละครั้งก็ยังดี ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงก็ยังดีนะ ให้เรามาประจำมาเป็นวสีเป็นความชำนาญบุญกุศลเราก็จะได้เต็มที่เต็มกำลัง มาฟังธรรมก็ได้มาตอน2 ทุ่มก็ได้ก็ยังทันอยู่ ถ้ามาทุ่มหนึ่งไม่ทันก็มา2 ทุ่มก็ยังทันอยู่ ฉะนั้น เราอยู่ใกล้บ้านก็ไม่อยู่ใกล้จากวัดวาศาสนาพยายาม มาประพฤติปฏิบัติเพื่อสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นเนี่ย อริยทรัพย์7ประการก็มีอะไร ก็มีศรัทธา มีศีลที่เราสมาทานเมื่อกี้เนี่ยศีลหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวบาป พาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก จาคะจาคะลักโลภโกรธหลงออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็จะมีขึ้น ถ้าเรามีอริยทรัพย์7ประการเราก็จิตเราไปทุกภพทุกชาติทุกกับทุกกัน เป็นอริยทรัพย์ภายในเนี่ย ทรัพย์ภายนอกนี่แต่ทิ้งให้ลูกให้หลาน แม้แต่ฟันซี่เดียวก็ไปไม่ได้ ให้เขาไปฝังไปเผากันเนี่ยนะ เนี่ยเราต้องพิจารณาความตายทุกวัน เราจะไม่ประมาทในชีวิต มันขนขวายสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังเนาะ ก็ขอโมทนากับทุกท่านทุกคนที่เรามารวบรวมกัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นด้วยพละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ให้เราน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำเนี่ยได้บำเพ็ญในอดีตชาติที่ทำร่วมเกินเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายที่เราเคยร่วมกันมา แผ่ให้ท่านได้รับบุญกุศลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญนี้ หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความลำบากความเดือดร้อนนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวันจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จด้วยพันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ